ครับ
เหลืออีก2หมายเลขนะคะ
กว่าจะหายตื่นเต้นได้เนาะ
ต่อไปเป็นหมายเลข5ค่ะ หนูน้อยหมายเลข5เนาะ แนะนำตัวก่อนเลย
แนะนำตัวค่ะ
หนูชื่อเด็กหญิงน้องพิมค่ะ
มาจากโรงเรียน
สารศาสตร์
สารศาสตร์
มาจากโรง
ชื่อจริงชื่ออะไรคะชื่อจริงชื่อ
ณธิดาทองดารา
ค่ะนู่นกรรมการอยู่นู่นเห็นไหม
คุณครูประจำชั้นชื่ออะไรคะ
Teacher เหมียว
Teacher อะไรนะคะ
Teacher เหมียว
อ๋อ Teacher เหมียวนะคะ
Teacher เหมียว
คำถามมีอยู่ว่า หนูชอบเรียนวิชาอะไรคะ แล้วทำไมถึงชอบเรียน วิชานี้ ชอบเรียนวิชาอะไรเอ่ยในห้องเรียน
ชอบวิชาอ่านกอไก่
ชอบวิชาอ่านกอไก่ค่ะ
อ่านกอไก่ไหนอ่านสิ
กอไก่กอ ขอไข่ขอ ขอขวดขอ กอควายกอ
เขาสอนอย่างเงี้ยเหรอกอเอ้ยกอไก่ไม่สอนเลยใช่ไหมเป็นอ่านสอนว่ากอไก่กอขอไข่ ขอไข่ ขอไข่ขอ งองู
งอ
งองูงอค่ะ
จอจาน
จอจานจอค่ะ
อ๋อเหรออ๋อเดี๋ยวนี้ก็สอนกันอย่างนี้เนาะชอบไหมคะ ชอบ
ชอบ
เนาะไหนอ่านใหม่สิคะอ่านใหม่เริ่มแต่กอไก่อ่ะ
กอไก่กอ ขอ ขอ ขอขวดขอ กอควายกอ คอคนคอ
หอทั้งคู่
พอเราพูดอยู่ข้างล่าง
หอทั้งคู่อยู่ข้างล่างไม่ถึง ไม่ยุ่งไงอ่านไม่จบ
รู้อยู่ข้างล่างค่ะ
เนาะใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่าหอหีบอ่านไงคะหอหีบ หอหีบอยู่ในแล้ว หอหีบอ่านไงเอ่ย
กง
หอหีบ
ไม่มีค่ะ
หอ หีบหอ
หอหีบหอค่ะหอหีบ
อ๋อ หอนกคู่
ฮอนกฮูกฮอ
อ๋อครับเก่งจังเลยต้องเสียงปรบมือครับ
ต่อไปนะคะ
ชอบเรียนอ่าน